ซาร่าต้องการพูดคุยกับทุกคนในวันนี้เพื่อเปลี่ยนความสับสนให้เป็นความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อให้ทุกคนสามารถมีความสุขกับชีวิตทางเพศของตัวเองได้ โดยจะพูดถึงตั้งแต่เรื่องของความสุข การหาความเพลิดเพลิน การมีความสัมพันธ์ เรื่องเซ็กส์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขแล้วก็รู้สึกเติมเต็มได้ สวัสดีค่ะ ซาร่าโตที่กรุงเทพแล้วก็เรียนตรีโทที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นนักเขียนเกี่ยวกับด้านการพัฒนาตัวเองแล้วก็ความสุข เมื่อตอนเป็นวัยรุ่นซาร่าก็ได้ยินถึงคำว่าเซ็กส์ซึ่งเราก็สงสัยมากสับสนมากว่ามันหมายถึงสิ่งที่สวยงามหรือว่าสิ่งที่สกปรกกันแน่ เพราะว่าเวลาคนพูดถึงคำว่าเซ็กส์เนี่ย หลายคนก็จะรู้สึกแบบเขินอายหรือว่าแบบ รู้สึกมันเป็นความลับมากเลยเป็นแบบแดนลับแล ซึ่งทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนก็ไม่ได้มีใครสอนหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงจัง ผลที่ตามมาก็คือ เราก็ต้องไปแบบ เผชิญโลกเอาเอง ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป คุณเองก็อาจจะเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้ ซึ่งก็เป็นเหตุให้ซาร่าพูดเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ในวันนี้ เพราะว่าซาร่าอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์หรือว่าเรื่องเพศโดยทั่วไป ซาร่าอยากจะพูดคุยกับทุกคนอย่างเปิดเผยแล้วก็เข้าใจง่ายๆ ก็เลยไปศึกษามาว่าเรื่องเพศเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ สรุปสั้นๆมันก็คือส่วนประกอบโดยธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความสัมพันธ์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของคุณภาพความสุขในชีวิตของมนุษย์ด้วย แต่ก็น่าประหลาดใจนะคะที่ถึงแม้ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าสังคมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นตราบาป รู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เราจะเก็บประเด็นนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะคุยกันในวิดีโอต่อไป แต่ขอสัญญาเลยว่าเตรียมตัวไว้สำหรับความน่าตื่นเต้น การที่เรื่องเพศกลายเป็นเรื่องปริศนาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความสับสนว่ามันคืออะไรกันแน่ คือแบบไม่เข้าใจ โดยเฉพาะในหมู่คนที่อายุยังน้อยที่ถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังโดยพ่อแม่แล้วก็ที่โรงเรียนที่ไม่ได้ให้ความไขกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริงอยู่ที่ปัจจุบันเรามีอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถเข้าไปหาข้อมูลไปอ่านหรือไปดูหนังอะไรก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่เราเห็นข้อมูลที่เราอ่านเนี่ยมันจะเป็นความจริงแล้วก็เชื่อถือได้ เราก็เลยยังต้องการการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ถูกต้องและได้รับการแนะนำอย่างเหมาะสม ประเด็นของวิดีโอนี้เราจะพูดถึงเซ็กส์ที่ดี เซ็กส์ที่ดีไม่ได้หมายถึงเซ็กส์ที่แบบเป็นท่าทางหรือเทคนิคพิเศษอะไร แต่หมายถึงเซ็กส์ที่มีความยินยอมทั้งสองฝ่าย มีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขร่วมกัน ขอยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นายจอร์จกับนางเจนตกลงกันว่าจะไปเที่ยวด้วยกันกลางคืนนี้ แล้วก็จะกลับบ้านไปด้วยกัน ทั้งสองคนไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นเลย แค่มีความสุขเพียงข้ามคืน วันรุ่งขึ้นทุกคนก็แยกทางกันไป bye bye เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสุขเพียงชั่วคราว หรือว่าแรงดึงดูดระหว่างสองเพศ ที่ทำให้อาจจะมีอะไรกันแล้วแล้วแบบรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย มีความสุขในช่วงเวลานั้น โดยเฉพาะคู่ที่แบบมีความดึงดูดในเชิง erotic กันแบบรุนแรงคำว่า erotic หรือว่า eros มันอาจทำให้ทุกคนรู้สึกว่าสับสนจังมันคืออะไรกันแน่ eros มันต่างกันกับ เซ็กส์นะคะ เซ็กส์มันคือสิ่งที่เกิดทางร่างกายแบบแรงดึงดูด แรงขับเคลื่อนทางกาย แต่ว่า eros มันหมายความมากกว่านั้น มันหมายถึงทางจิตใจด้วย ซึ่งมีทั้งความตื่นเต้น เป็น passion เป็นความชอบที่มันแบบ มันเข้มข้น แล้วมันทำให้แบบเซ็กส์มันยิ่งน่าแบบประทับใจมากขึ้นไปอีก ซึ่ง eros มันก็ต่างกับความรักนะคะ ความรักมันเป็นสิ่งที่แบบมั่นคงอบอุ่นนุ่มนวลไว้ใจได้เป็นแบบอยู่ในแบบยืนยาว แต่ว่า eros เนี่ยมันออกแนวเป็นแบบความชอบที่มันแบบรุนแรงฉับพลัน แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป eros หรือว่าความสัมพันธ์แบบ erotic ข้ามคืนเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่แบบว้าวภายในข้ามคืน แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยว่าสำหรับคนที่มองหาอะไรที่มันมากกว่านั้น มองหาแบบความอบอุ่น ความไว้ใจ ความเชื่อใจ การมีความสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืน หรือแบบผิวเผินที่ไม่ได้มีความใกล้ชิดกันมากนัก ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่างเปล่าหลังจากนั้นได้ นั่นก็คือเป็นตัวอย่างของการหาความสุขเพียงชั่วคราวแบบสนองความต้องการของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะหวังอะไรมากมายไปกว่านั้น ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการความรักความเอาใจใส่ความรู้สึกที่ดีเนี่ย แนะนำว่าก็ควรจะหาความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านั้นนะมากกว่าการหาแค่ความสุขเพียงข้ามคืน ต่อไปนะคะจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ต่างจากการมีเซ็กส์เพื่อสนองความต้องการเพียงชั่วคราว เขาสองคนคบกันแบบทำอะไรร่วมกัน มีความชอบร่วมกัน รู้สึกว่าแบบมีกันรักกันและชีวิตดีขึ้น จากนั้นเขาก็มีเซ็กส์ แล้วเซ็กส์นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นอีก ไม่ใช่เพียงการสื่อสารทางการสื่อสารจากการพูดอย่างเดียวละ คือการแบบสื่อสารทางร่างกาย มีแบบความใกล้ชิด รู้สึกอบอุ่น รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น ตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคุณจอและคุณเจนมีสิ่งที่ต่างจากตัวอย่างแรกก็คือความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองคนเนี่ยมันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การมีเซ็กส์ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพื่อตอบสนองความต้องการเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการทำให้คนสองคนเนี่ยมีอารมณ์ มีความรู้สึกใกล้ชิดกันทางอารมณ์มากขึ้น ซึ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกมั่นใจมั่นคงในกันและกัน และก็นำไปสู่ความสุขในความสัมพันธ์ ซาร่าได้ศึกษาเพิ่มเติมในด้านเพศวิทยา แล้วก็ได้อ่านงานวิจัยมากมายที่ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเรื่องเพศกับความสุข และเห็นว่าคนที่มีความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็มีความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่า หลายคนอาจจะคิดว่าซาร่าโรแมนติกไปหรือเปล่า เธอกำลังฝันเฟื่องหรือเปล่า แต่ขอยืนยันว่าไม่จริงนะคะ อันนี้เป็นผลจากการวิจัย ซึ่งนอกเหนือจากผลงานวิจัยหรือว่าภาพยนตร์หรือใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าเพศสัมพันธ์ที่มีความรักมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันทำให้คนมีความสุข ใช่นั่นก็จริง แต่ว่าอีกประเด็นก็คือ เวลาที่คนเรามีความใกล้ชิดไว้ใจกันแล้วเนี่ย มันก็จะลดความกังวลลง คือเราจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ต้องกังวลว่าแบบฉันจะทำให้เธอพอใจหรือเปล่า หรือว่าเธอจะชอบฉันหรือเปล่า หรือว่าเธอชอบร่างกายฉันหรือเปล่า ไม่ เพราะว่าเวลาคนเรารู้สึกรักกันยอมรับซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย มันจะมีความสบายใจ เคยได้ยินไหมคะ เวลาผู้ชายบอกว่าฉันก็อยากมีเลยนะ แต่แบบน้องมันไม่สู้เลยอะ หรือว่าผู้หญิงก็บอกว่า ฉันก็อยากมีนะ แต่ว่าแบบมันไม่มีน้ำเลยมันแห้งเหือดไปหมดเลย สำหรับกรณีนะคะ ถ้าคนเรารักกันน่ะ มันจะไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเวลารักกันเราก็จะยอมรับซึ่งกันและกันอย่างที่เป็น สำหรับคู่รักเนี่ย การมีอะไรกันมันไม่ใช่แบบการประกวดความสามารถพิเศษนะ มันคือแบบการให้ความรู้สึกดีต่อกันและกัน ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันอยากมีความรักจังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแบบไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับใครทางอารมณ์ หรือว่าไปฝากใจให้กับใครเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ประสบการณ์ของซาร่าเองแล้วเนี่ย คนเราบางทีอาจจะรู้สึกว่าต้องการมีใครสักคน แต่ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากความรักนะ มันคือความโหยหา มันต่างกันจากความรักมากเลย ความรักคืออยากจะมีอะไรแบ่งปันให้คนอื่น เรามีสิ่งดีๆจะแบ่งปันให้เขา แต่ถ้ามันเป็นความโหยหาเมื่อไหร่ มันคือแบบว่า เธอต้องเอาอะไรมาให้ฉันนะ ฉันอยากได้นู่นนี่นั่น ขอเถอะ ฉันไม่มีเธอแล้วฉันจะอยู่ไม่ได้ ขอแนะนำนะคะว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากมีความรักเนี่ย ขอให้กลับมาดูตัวเองก่อนนะคะ พิจารณาความรู้สึกของตัวเองว่านั่นคือความรัก หรือว่ามันเป็นการแบบเรียกร้องโหยหาอะไรสักอย่าง ซึ่งมันจะไม่ส่งผลดีในอนาคต ขอให้หยุดก่อน หยุดแล้วก็มาฝึกรักตัวเองก่อน คุณต้องดูว่าความรักที่คุณคิดว่าคุณต้องการเนี่ยมันคือของจริงหรือเปล่า พิจารณาอีกอย่างหนึ่ง นอกจากพิจารณาตัวเองแล้วเนี่ยคือพิจารณาความสัมพันธ์ด้วย เช่นว่าคุณอยู่กับคนคนนั้นแล้วคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกเติมเต็ม รู้สึกว่าชีวิตมันไปในทางที่ดีขึ้น รู้สึกมั่นคงไว้ใจกันหรือเปล่า หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าฉันต้องควบคุมเขา ฉันต้องแบบทำให้เขาพอใจอยู่ตลอดเวลา หรือว่าต้องแบบเปลี่ยนตัวเองจนมากเกินไป หรือถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะโหยหาอะไรบางอย่าง อาจจะสร้างภาพจินตนาการอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เป็นความรักที่จอมปลอม เมื่อคุณพิจารณาถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วเนี่ย ก็ขอให้ยอมรับมัน แล้วก็ตัดสินใจนะว่า สิ่งที่คุณกำลังโหยหาหรือสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณดีหรือเปล่า แล้วก็ตัดสินใจซะว่าคุณจะเลือกยังไง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้เวลาซาร่าได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศและความสุขกับทุกคน และถ้าใครมีเพื่อนๆหรือว่ามีใครที่แบบกำลังสนใจประเด็นนี้เนี่ยก็ขอให้ช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้สังคมของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องทั้งเรื่องเพศ เรื่องความรักและก็ความสุขด้วย แล้วพบกันในวิดีโอหน้าที่เราจะพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเพศและความสุข และถ้าใครสนใจวิดีโอก่อนๆของซาร่าก็สามารถคลิกดูได้เลยที่นี่ แล้วพบกันใหม่ค่ะ